ไม่เอาเหมืองแร่ ไม่เอาเหมืองแร่
เฮาก็มาต่อต้านการทำเหมืองแร่บ้านแม่เลียงนะเจ้า
หลังจากนี้นะครับแถม 30 วันนะครับ
เฮาบ่อยาก
อุตสาหกรรมจังหวัดเราต้องไปตามที่อุตสาหกรรมจังหวัดลำปาง
มีเหมืองแร่เกิดขึ้นที่ในพื้นที่บ้านแม่เลียงหมู่
ครับน้องไปต่อไปครับ
7 เจ้า เฮาอยากจะให้อุตสาหกรรมจังหวัดลำปางยุติการขอสัมปทานเหมืองแร่ทุกบริษัทที่มาเจ้าเฮาบ่ให้เกิดเหมืองแร่ขึ้นเจ้า
นะครับไปต่อไปครับ นะครับ 30วันเพราะว่าเราต้องไปดูว่าอุตสาหกรรมจังหวัด นำเสนอข้อเสนอมาแล้วมี
แล้วผลกระทบอ่ะมันมีผลกระทบวงกว้างเลยนะเจ้า ก็คือตอนเนี้ย ทางเยาวชนน่ะในหมู่บ้านน่ะเขาได้เข้าไปอ่านเอกสารที่เขายื่นมาว่าผลดีการทำเหมืองแร่คือจะได้แต่เขาไม่ได้อู้ถึงเลยว่าผลกระทบอ่ะมีอย่างพ้องผลกระทบอ่ะมันเป็นวงกว้างเลย ตอนเนี้ยผืนป่าของเฮาแม่น้ำของเฮาชาวบ้านของเฮาอ่ะจะอยู่จะกินจะได้ถ้าสมมติว่าเหมืองแร่ตรงนี้เข้ามา แล้วแร่พวกเนี้ยกระบวนการแยกเสี่ยงปนเปื้อนสูงอ่ะ สมมติว่าเขาหญ้าเสร็จแล้วแล้วมันทิ้งสารตกค้างไว้แล้วมันกลายเป็นกรดแล้วฝนตกลงมาหรือว่าน้ำการที่เขาชะล้างทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันเกิดออกไปอ่ะ มันก็จะกลายเป็น
สารเคมี
คือเป็นสารเคมี
แม่น
เขาไม่ได้บอกเลยว่าสารตรงเนี้ยมันจะกลายอย่างเป็นอย่างจะได้อย่าเจ้า
แม่นเจ้าเขาบ่เจออย่างนี้ได้เลย
เขาไม่ได้บอกเลย เขาไม่ได้บอกเลย แล้วก็น้ำก็คือสิ่งสำคัญที่บ้านเฮาอ่ะก็คือมันเป็นป่าต้นน้ำอ่ะใจมดสดไปหาสู่เสริมงามพู้นเลย สมมติว่าเขามาเผามาเนี่ยป่าทางป่าแล้วป่าบ้านเฮาแบบนี้ แล้วต้นน้ำบ้านเฮาแหล่งน้ำบ้านเฮาหายไปอ่ะพื้นแม่น้ำผืนเนี่ยมันรอเลี้ยงรอเลี้ยงในที่นี้คืออย่างการทำนานาข้าวการทำถั่วการทำข้าวโพดชาวบ้านทุกอย่างอ่ะพึ่งพาน้ำตรงนี้อ่ะเจ้า แล้วก็ปัญหาทางด้านวัฒนธรรมและสังคมอ่ะ สมมติว่า ตอนเนี้ยพวกสัมปทานอ่ะ เขามาจากเชียงใหม่อ่ะแล้วแรงงานเขาบอกว่าเขาจะเอาแรงงานในหมู่บ้านของเขาก็จริง
เอาแต่หรือเปล่าไม่รู้
เอาแต่หรือเปล่าเขาไม่ได้ในระบุในหนังสือเลยว่าเขาจะ
แม่นก็
เอาล่ะชาวบ้านหมู่ที่5ที่6ที่7แล้วก็ฝุ่นละออง เรื่องสำคัญเลย สุขภาพของชาวบ้านจะอยู่จะได้ถ้าฝุ่นละอองเต็มฟ้าลอยไปในอากาศเขาอยากจะยุดเพื่อเขาไปได้มีเหมืองแร่ตรงนี้เขาบ่เอาเขาบ่อยากเอาเขาอยากจะมีผืนป่า